จ้า สวัสดีจ้า EP นี้จะเป็น EP ที่ 4 แล้วเนาะ สำหรับหัวข้อที่บอกว่าปลูกพริกอะไรถึงจะขายได้ราคาดีเนาะ EP นี้จะมาเว้าเรื่องพริกมณีขาวเนาะ สำหรับ EP ที่ 4 เนาะจ้ะ สำหรับ EP 1 เนาะ ไปเบิ่งกันได้เนาะจ้ะ สำหรับปลูกพริกพันธุ์ใดดีเนาะ แล้วก็ EP ที่ 2 เนาะจ้ะ แล้วก็ EP ที่ 3 ตัวนี้เนาะ ปลูกพริกพันธุ์ใดดีเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ EP ที่ 4 จะเว้าเรื่องพริกมณีขาวเนาะจ้ะ ข้อดีข้อเสียของพริกมณีขาว เปรียบเทียบกับพริกพันธุ์อื่นเนาะ มื้อนี้จะพูดถึงว่ามณีขาวเนาะ เฮาจะเว้าตั้งแต่เริ่มหาเมล็ดพันธุ์มาเนาะ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์เฮาซื้อเองเนาะ นี่เนาะ จะเป็นพันธุ์นี้เนาะ จะเป็นมณีขาว ไอ้ข้างๆ จะเป็นพริกกะเหรี่ยงผลยาวเฮาเนาะจ้ะ ก็หลายๆ คนเนาะ เพิ่นทักมาเนาะ เพิ่นอยากได้พริกพันธุ์นี้เนาะ กะเหรี่ยงผลยาวหมดแล้วเนาะจ้ะ มีแต่อันนี้คือซื้อเอาเนาะ พันธุ์มณีขาวเนาะ หลังจากแช่เมล็ดแล้ว แล้วก็มาหดน้ำเนาะ จัก 7 มื้อถึง 10 วันเนาะ มันก็สิได้ประมาณนี้ เฮาค่อยมาแยกใส่ถาดเพาะไว้เนาะจ้ะ สำหรับวิธีกล้าพริกเฮาก็สิกล้าประมาณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากรู้จักก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ได้เนาะ ในการเพาะเมล็ดพริกเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ เพื่ออายุได้ 1 เดือนเนาะ เฮาก็เอามาปลูกเนาะ เดือนหนึ่งก็สิเบี้ยขนาดนี้เนาะ สำหรับมณีขาวเนาะ ปลูกลงดินเนาะ หลังจากปลูกลงดินได้ของเฮาเนาะ อยู่สวนเฮานี้เบี้ยประมาณ 30 กว่ามื้อเนาะ เดือนกว่าๆ นิดๆ เนาะ หลังจากปลูกไปแล้วเนาะ อายุได้ 44 วัน เฮาก็เก็บขายได้เนาะจ้ะ สำหรับพริกมณีขาวเฮาเนาะ ปลูกได้ 40 กว่ามื้อ 50 กว่ามื้อเนาะ แม่ค้าตลาดแลง แม่ค้าคลองถมเพิ่นก็มาเก็บเอาเองเนาะ มาเก็บเอาไปขายเองเนาะจ้ะ สำหรับพริกมณีขาวก็ถือว่าบ่มีเนาะ ช่วงหน้าฝนน่ะจะหายากเนาะ เพิ่นจะมาเก็บเอาเองเพื่อไปตลาดเนาะ มื้อละ 5 โล 10 โล แล้วแต่เพิ่นสิเอาเนาะจ้ะ สำหรับพริกมณีขาวเนี่ยจะดก แล้วก็เป็นราคาช่วงนี้เนาะ สิงหากันยาเนี่ยก็สิแพงอยู่เนาะ กิโลละ 80 ถึง 100 บาทเนาะจ้ะ ถ้าขายเอง ถ้าเอาส่งให้คนกลางก็สิอยู่ประมาณ 80 70 80 อยู่ประมาณนี้เนาะ สำหรับช่วงวันแม่เนาะ ก็จะราคาแพงอยู่ทุกปีที่เฮาขายเนาะ ก็ช่วงกันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวาเนาะ แล้วก็มกรา 5 เดือนนี้เนาะ จะราคาบ่ต่ำกว่า 40 บาทเนาะ จะขายอยู่ สตาร์ทเนาะ ถ้าสตาร์ท 80 ก็จะขายอยู่เป็นเดือนเนาะ ราคานี้เก็บทุกวันเนาะจ้ะ กิโลละ 80 บาท แล้วก็หลังจากเดือนหนึ่งผ่านไปก็เริ่มมีหลายแล้วก็จะลงมาเหลือ 70 ถ้ามันมีหลายออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าอายุมันหลายมันก็จะหลายแล้วเนาะ ในเมื่อมันหลายราคาก็ลงเนาะ ก็จะลงมาเรื่อยๆ เนาะ จาก 80 70 60 50 แล้วก็มาแช่อยู่ 50 อีกหลายเดือนเนาะ แล้วก็มา 40 บาทเนาะ จนกว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ หลังจากที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเสร็จ เขาเจ้ามาปลูกช่วงพฤศจิกา ธันวาเนาะ มกราก็เริ่มออกแล้ว และทุกคนก็ปลูกหลายด้วยนะ หลังจากที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ พันธุ์เนี่ยจะเหลือกิโลละ 30 หรือว่า 20 บาทเนาะจ้ะ 20 25 นี่แหละ แต่ก็สำหรับเฮาเนาะ เฮาได้ทุนได้กำไรไปแล้ว ราคาเท่าใดก็ขายเนาะ สำหรับพริกมณีขาวนี่เนาะจ้ะ แต่ถ้าว่าผู้ใดเกี่ยวข้าวแล้วอยากปลูกก็พอใจในกิโลละ 20 บาท ก็ปลูกไปเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าปลูกบ่หลายเนาะ ปลูกเอง เก็บเอง ขายเอง หรือว่าขายให้พ่อค้าคนกลางก็ถุงละ 200 บาท หรือว่ากิโลละ 20 บาทเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ ลงทุนบ่ถึง 2-3 พันเนาะ ก็ได้เงิน 10,000 ก็ถือว่ายังได้อยู่ ก็น่าจะได้หลายกว่าหั้นอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าพริกพันธุ์นี้นะ เก็บได้ยาวนานเนาะ คือของเฮาเนี่ย ปลูกตั้งแต่สิงหาเนาะจ้ะ จะสังเกตเลยว่าปลูกตั้งแต่สิงหาเดือนนี้ เดือนที่อยู่ในคลิปนี้เนาะ จนว่า เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ ดอกจานสีแดงจนออกแล้วเนาะ ก็ยังได้เก็บฮอด อันนี้คือปลูกสิงหาเฉพาะของเฮาเนาะ ก็ยังมีหมากมีหน่วย นี่ยังเหลือ คิดเบิ่งแหน่จักเดือนแล้วก็ยังดกอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงดอกจานบานเนี่ย จะเหลืออยู่กิโลละ 15 บาทเนาะ ถ้าขายให้คนกลาง 15 บาท ถ้าขายให้แม่ค้าตลาดแลงกะ 18 บาทเนาะ ก็ถือว่ายังได้ขายอยู่เนาะ ร่องหนึ่งกะได้เป็นพันอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันดกนั่นเองเนาะ แต่กะบ่เป็นปัญหา คิดซะว่าเก็บกำไรไปเรื่อยๆ เนาะ เก็บกินดอกไปเนาะ เพราะว่าเฮาได้ทุนได้กำไรไปแล้ว ที่เหลือกะขอให้คนซื้อเนาะ กิโลละเท่าใดกะขายเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้ พริกพันธุ์นี้จะขายแฮ่งบ่ได้เนาะ แถวตลาดขายได้อยู่ แต่ว่ารสชาติมันเผ็ดบ่แซ่บเนาะ เท่าที่เฮาเก็บไว้ลองกินเองเนาะ คือรสชาติมันจะเผ็ดแบบร้อนๆ เผ็ดแบบออกฮ้อนออกรนประมาณเนี้ย ถึงเฮาจะแกงจะอ่อมใส่พริกใส่ชูรสใส่หยัง มันก็จะแยกรสชาติไปเนาะ เนี่ย สังเกตว่าดอกจานสีแดงเนาะ พริกเฮา ก็ยังเป็นหน่วยหลายอยู่ ลองนับเบิ่งเนาะ ตั้งแต่เดือนสิงหาจนเดือนมีนาเนาะ มีนาเมษา มันก็ยังดกอยู่เนาะ สำหรับพริกมณีขาว ข้อเสียคือ เก็บเฮ็ดเป็นพริกแห้งบ่ได้เนาะจ้ะ สีมันจะบ่สวยเนาะ เพราะว่ามันจะออกแบบส้มๆ เนาะ หน่วยสุกมันจะส้มๆ แดงๆ สีมันเลยบ่งาม แล้วก็รสชาติบ่แซ่บเนาะ ถึงจะให้พ่อค้าซื้อไป เขาเจ้าบ่จักพันธุ์ บางคนเขาบ่จักพันธุ์เนาะ แต่ว่าเอาไปขายก็ขายได้อยู่ แต่ว่าด้วยจิตสำนึกของคนทำสวนเนาะจ้ะ พริกพันธุ์นี้มันรสชาติบ่แซ่บ ก็เลยบ่เก็บเฮ็ดพันธุ์ หรือว่าบ่เก็บเฮ็ดพริกแห้งเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีลูกค้าประจำ เช่น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ พริกพันธุ์นี้จะขายได้ตลอดปีนะ ถ้าผู้ใดอยากปลูกก็คือปลูกได้ตลอดปีเนาะจ้ะ เพราะว่ามันดก แล้วก็มีลูกค้าประจำคือร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ อันนี้สำหรับพริกพันธุ์นี้เฮาเก็บเองมื้อละสี่ถุงเนาะ ถ้าว่าเฮาเก็บเองก็ได้อยู่มื้อละสี่ถุง แต่ถ้าว่าอยากได้หลายกว่าหั้นก็หาคนมาเก็บซอยเนาะ พริกพันธุ์นี้กิโลละ 6 บาทเนาะ จ้างเก็บ เขาเจ้าก็เก็บได้เร็วอยู่ เร็วกว่าพริกยอดสนเนาะ พริกตากแห้งหน้าแล้ง พริกพันธุ์นั้นจะเก็บช้ากว่าพริกพันธุ์นี้เนาะ แล้วก็พริกพันธุ์นี้จะเก็บ หน่วยมันจะบ่ใหญ่คือพริกฮอตเนาะ พริกฮอตน่ะจ้าง 5 บาทเนาะ พริกขาวจ้าง 6 บาทเนาะ แต่ก็บ่อึดคนมาเก็บให้เนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้ถ้าบ่มีคนเก็บให้ เฮาก็พอใจอยู่มื้อละสี่ถุงเนาะ ถ้าสี่ถุง ช่วงที่มันเป็นราคาก็คือลองคูณไปเนาะ ถุงละ 800 บาทเนาะ ถ้ากิโลละ 80 เนาะ ถุงหนึ่งก็ 800 สองถุงก็ 1,600 เนาะ ถ้าเอาแค่นี้ก็ได้มื้อละ 1,600 ก็โอเคเนาะ แต่ถ้าเฮาเก็บได้มื้อละสี่ ก็เพิ่มไปเนาะ 3,200 มื้อหนึ่งเนาะ ต่อวันเนาะ สำหรับอันนี้คือราคาอยู่ในช่วงสิงหาถึงธันวาเนาะ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นก็เหลือกิโลละบ่ถึง 20 บาทเนาะ ก็ลองพิจารณาเอาเนาะว่าผู้ใดจะปลูกพันธุ์นี้ แต่ถ้าว่าผู้ใดหาลูกค้าที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านก้อยร้านลาบที่เขาใช้พริกอ่อนได้เนาะ ก็ขายได้ตลอดปี ก็ปลูกได้ตลอดปีเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับสวนเฮาอยู่จังหวัดนครพนมเนาะจ้ะ อยู่จังหวัดอื่นอาจจะบ่นิยมพริกพันธุ์นี้กินก็ได้เนาะ บางจังหวัดก็นิยมพริกกะเหรี่ยงเนาะ ผลสั้นผลยาวก็แล้วแต่ท้องถิ่น สรุปข้อดีข้อเสียของพริกมณีขาวเนาะจ้ะ สำหรับอันนี้คืออยู่สวนเฮาเนาะ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่เคยเฮ็ดมาเนาะ สำหรับพริกมณีขาวพื้นที่เฮาเนาะ ขายดีตลอดปี แต่ถ้าอยากได้เงินหลายก็คือช่วงสิงหาถึง ปีใหม่เนาะจ้ะ ก็บางเดือนเนาะ เฉพาะแค่เดือนเดียวเนาะ ได้เดือนเป็นแสนเลย เพราะว่าราคามันดี แล้วก็พริกพันธุ์นี้ดกเนาะ พูดถึงว่าถ้าได้เดือนละ 100,000 บาทเนี่ย ได้แค่เดือนเดียวแค่นั้นแหละเนาะจ้ะ นอกนั้นก็บ่ได้แล้วเนาะ สำหรับพริกก็ต้องรอ มันเป็นรุ่นเป็นปานอยู่เนาะ แต่ข้อเสียก็คือเฮ็ดให้เป็นพริกแห้งบ่ได้เนาะ ก็เฮ็ดแค่สิงหาถึงปีใหม่ ที่เหลือก็บ่ต้องคิดมาก คิดซะว่าเป็นดอกเบี้ยเนาะ คล้ายๆ เอาเงินไปฝากอยู่ธนาคาร แล้วก็เฮ็ดเป็นดอกเบี้ยไปเนาะ มื้อละ 100 200 ก็เอาประมาณนั้น สำหรับพริกพันธุ์นี้ก็มักปลูกอยู่เนาะจ้ะ แต่ถ้าให้ดี ถ้าผู้ใดอยากได้แบบวันละ 500 ถึง 1,000 บาททุกวันเนาะ ให้มีทุกสายพันธุ์เนาะ ของเฮามีทั้งพริกกะเหรี่ยงเนาะ แล้วก็มีพริกฮอตเนี่ย กะเหรี่ยงไปตลาดแลง ลูกค้ามากินเนาะ ฮอต ลูกค้าร้านอาหารตามสั่ง ลูกค้าร้านส้มตำเนาะ จะสั่งเนาะ แล้วก็มีมณีขาว อันนี้ให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก้อย ร้านลาบจะมัก ถ้าผู้ใดเฮ็ดพริกหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีร้านค้าอย่างน้อย 1 ถึง 3 หรือว่า 1 ถึง 5 ร้านเนี่ย ก็อยู่ได้เนาะ มื้อละ 500 ถึงมื้อละ 1,000 อยู่บ้านนอก ได้อยู่กับครอบครัวเนาะ ได้อยู่กับพ่อเนาะ ได้อยู่กับคนแก่ประมาณนั้น ก็เอาไปพิจารณาเพื่อจะปลูกพริกได้เนาะ ก็เริ่มจากแรงงาน เริ่มจากศูนย์ก็ได้เนาะ เริ่มจากแรงที่เฮาขุดเองเนาะ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเฮ็ดให้เป็นเศรษฐกิจได้เนาะ เฮ็ดแบบเกษตรยั่งยืนได้เนาะ สำหรับคนปลูกพริกเนาะ ทีแรกบ่ได้หลายดอกเนาะ ถ้าว่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็จะพออยู่ได้เนาะ พออายุหลายขึ้นก็หากินไปมื้อละ 100 200 300 ประมาณนั้นเนาะจ้ะ ตีต่ำๆ ไว้เนาะ จะได้บ่เจ็บโตเนาะ แต่ขอให้เฮาปลูกทุกสายพันธุ์เนาะ แล้วก็ปลูกแบบสม่ำเสมอเนาะ ถ้าลูกค้าหันมาเมื่อใด เฮามีของให้ตลอดเนาะ บ่ว่าจะเป็นพันธุ์ใด พันธุ์ขาว หรือว่าพริก อันนี้คือยอดสนตากแห้งเนาะ แล้วก็พริกฮอตเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาสรุปว่าพริกพันธุ์ใดเฮ็ดให้เฮาได้เงินหลายที่สุดเนาะจ้ะ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงผลยาวเนาะ แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายเนาะ อย่าลืมกดติดตามเนาะ กดไลค์ กดแชร์เนาะ แล้วค่อยมาเบิ่งขั้นตอนการปลูกพริกว่าเฮาใส่หยังแหน่เนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะ ใส่ปูนขาวบ่ ใส่ขี้ไก่บ่ แล้วก็วิธียกร่องยกแปลง วิธีปลูกเนาะ ปลูกแถวเดียว หรือว่าแถวคู่เนาะจ้ะ อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า